สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ
ช่องนี้ไม่ซื้อไม่ขายนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ
ในคลิปนี้ผมจะไม่ความรู้นะครับผม สำหรับเหรียญญี่ปุ่นนะครับผมรุ่นนี้นะครับ มีแบบที่ขายได้นะครับผม ที่สภาพใหม่ๆนะครับผมราคาหมื่นขึ้นเลยนะครับอาจจะถึง สองหมื่น บาทนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม แน่นอนครับ ถ้ามี ความแพงนะครับผม เหรียญก็ต้องมีลักษณะพิเศษนะครับผม ซึ่งเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับเป็นเหรียญแบบธรรมดาที่ไม่มีราคานะครับผม ส่วนเหรียญที่มีราคานั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ที่มีราคาหมื่นขึ้นนะครับผมหรืออาจจะ สองหมื่น บาทได้เลยนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับสำหรับราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ ส่วนจะมีลักษณะแบบใดนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับทั้งสองแบบนะครับผมแบบที่มีราคาแล้วก็แบบที่ไม่มีราคานะครับผม สำหรับเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมเป็นแบบที่ไม่มีราคานะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นทางด้านหน้าของเหรียญนะครับเดี๋ยวชมทางด้านหลังของเหรียญครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนทางด้านหลังของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ที่มีราคานะครับผม จะเป็นแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเหรียญที่มีราคานะครับผม ไว้ข้างๆนะครับผม เปรียบเทียบดูนะครับ สำหรับเหรียญที่มีราคานะครับผมกับเหรียญ ที่ไม่มีราคาแบบเหรียญตัวอย่างนะครับผมว่าจุดสังเกตตรงไหนนะครับผมไม่ยากนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีราคานะครับผมที่ผมจะขึ้นภาพให้ดูนี้นะครับผม ก็มีนักสะสมนะครับผมที่นิยมนะครับผมอยู่นะครับ ก็ถ้าทุกท่านมีนะครับผมก็เก็บไว้ก่อนนะครับก็รอโอกาสนะครับผม ถ้าท่านได้พบเจอนะครับผม นักสะสมที่ชื่นชอบเหรียญแบบนี้นะครับผมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับท่านก็สามารถเสนอขายได้เลยนะครับ เพราะว่ามีความพิเศษนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูตรงนี้นะครับผมชมภาพครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆ
ครับสำหรับเหรียญภาพทางซ้ายมือนะครับผมก็เป็นเหรียญที่มีราคานะครับ ก็ให้ทุกท่านสังเกตตรงขอบนะครับผม ถ้าเหรียญที่ไม่มีราคานั้นจะสองขอบนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ส่วนภาพทางซ้ายมือนะครับผมเป็นเหรียญที่มีราคานะครับซึ่งจะมีขอบเดียวนะครับผม ก็ทุกท่านสังเกตตามภาพเลยนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามีขอบเดียวนะครับ ส่วนเหรียญที่ไม่มีราคานั้นจะมีสองขอบนะครับผม
ถ้าพูดถึงในส่วนของเรื่องราคาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเรื่องราคานะครับ ที่ท่านได้ยินมาณขณะนั้นนะครับ ที่ว่ามีราคาเท่าโน้นเท่านี้นะครับ อาจจะหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หรือว่าหลักแสนนะครับ แต่พอวันเวลาล่วงเลยไปในวันข้างหน้านะครับ ราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้น หรืออาจจะลดลง หรืออาจจะเท่าเดิม หรือบางแบบบางอย่างอาจจะเลิกมีราคา และก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงพึงพอใจกันณเวลาที่ซื้อขาย และสภาพใหม่หรือสภาพเก่าก็มีส่วนในเรื่องของราคา